กับปัญหาฝุ่น PM 2.5 โอ้ขับรถมาตอนเช้าเห็นชัดเลยนะฮะ
ค่ะ ชัดเลยค่ะ
เต็มไปด้วยฝุ่นเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมครับเพราะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยดร.เอครับได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็มีการแชร์ว่าคุณพ่อของดร.เอเองเนี่ยตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเป็นเพราะผลพวงจากเรื่องของ PM 2.5 นี่แหละโดยเรื่องนี้ครับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับหรือว่าดร.เอนะฮะก็มีการออกมาโพสต์ Facebook ครับกับอาการของคุณพ่อที่ป่วยนะฮะบอกว่าได้พาคุณพ่อเนี่ยไปเข้าห้องฉุกเฉินครับเพราะว่ามีอาการไอจนมีอาการเจ็บหน้าอกโดยคุณหมอเนี่ยมีการประเมินอาการครับบอกว่ามีอาการแพ้อากาศก็คือขั้นรุนแรงจนปอดเนี่ยมีภาวะผิดปกตินะฮะ ช่วงหนึ่งดร.เอบอกครับบอกว่าคุณหมอเนี่ยเคยบอกให้คุณพ่อเดินออกกำลังกายในช่วงเช้าทุกวันซึ่งคุณพ่อก็ทำตามแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าคุณพ่อต้องแอดมิดเข้า ICU เพราะมีการสูดดมฝุ่นพิษ PM 2.5 ระหว่างที่ไปออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเข้าไปนะฮะ ซึ่งดร.เอยังบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันไม่เจอกับตัวเนี่ยคงไม่มีใครเข้าใจหรอกและย้ำว่าฝุ่นพิษ PM 2.5 กำลังทำร้ายคนไทยถือเป็นภัยใกล้ตัวที่มันร้ายกาจมากๆนะครับ ทำให้หลายคนที่เห็นโพสต์ของดร.เอเองเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจกันแล้วก็มีการพูดถึงปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งถือว่าเป็นโรคภัยให้กับคนในสังคมนะฮะ จนกระทั่งดร.เอเนี่ยก็ได้มีการออกมาอัปเดตครับบอกว่าขอขอบคุณนะทุกท่านที่แสดงความห่วงใยคุณพ่อคุณหมอบอกว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยทำให้หลอดลมของคุณพ่อเนี่ยอักเสบหายใจไม่สะดวกนะฮะแล้วก็มีอาการเนี่ยไอหนักนอนไม่หลับยิ่งหายใจเข้าไปเนี่ยคือมันกลายเป็นหายใจลำบากพอหายใจลำบากปุ๊บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันไปสะสมอยู่ในปอดเยอะก็เลยทำให้คุณพ่อเนี่ยมีอาการซึมแล้วก็ไม่ทานข้าวไปด้วยนะฮะแต่ณตอนนี้ก็อยู่ในมือของคุณหมอแล้วในการดูแลอย่างใกล้ชิดก็ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะฮะในขณะเดียวกันไปดูเรื่องของข้อมูลฝุ่น PM 2.5 เช้านี้กันหน่อยอัปเดตเมื่อช่วง 8 โมงเช้าที่ผ่านมาภาพรวมของกรุงเทพมหานครนะฮะอยู่ที่ประมาณ 96 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งทั้ง 50 เขตเนี่ยมี 48 เขตที่เป็นสีแดงส่วนสีส้มเนี่ยมี 2 เขตด้วยกันนะฮะก็คือที่เขตวังทองหลางแล้วก็เขตบางกะปิแต่ทีนี้ 5 อันดับแรกครับอยู่ที่เขตบางกอกใหญ่เขตธนบุรีเขตหนองแขมเขตคลองสานแล้วก็เขตพระโขนงซึ่งไม่ต่ำกว่า 129 หรือ 127.9 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะฮะก็คือฝุ่นพิษเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆคุณผู้ชมครับก็ถือว่าณตอนนี้หลายพื้นที่เป็นสีแดงใส่ใจตัวเองดูแลสุขภาพออกไปข้างนอกเนี่ยก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันเอาไว้ด้วยนะฮะ
ค่าเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะทีนี้ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์หน่อยค่ะพูดถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพแต่เกิดในหลายจังหวัดต่อเนื่องตั้งแต่ภาคอีสานจนถึงภาคกลางตอนนี้คือโดยรวมอากาศมันปิดนะคะเหมือนเราใส่หมวกไว้อะระบายอากาศไม่ดี ปัญหาที่เจอตอนนี้อาจารย์ชัชชาติบอกว่าจุดความร้อนฮอตสปอตจากการเผาการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งตามข้อมูลคือถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าจุดความร้อนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนชัดเจน
อืม
อ้าวในว่ารณรงค์ขอความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้านแล้วแสดงว่าประเด็นนี้ยังไม่ได้ผลนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกรุงเทพขณะนี้เกิดจากการเผาส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของอากาศปิดด้วย PM 2.5 จากควันรถล่ะผู้ว่าชัชชาติบอกว่าก็ไม่ได้แย่เหมือนปีที่ผ่านมา เพราะว่ามีรถบรรทุกที่เข้ากลุ่มรถบรรทุกสีเขียวมากกว่า10,000 คัน นอกจากนี้ก็มีรถยนต์ที่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปมากกว่า 160,000 คัน ผู้ว่าบอกว่าส่วนที่ช่วยกันได้ก็คืออยากให้ทุกคนลดการใช้รถยนต์ลง มันก็ลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเส้นทาง
อืม ครับใช้เดินทางนะ
สาธารณะมันไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ แล้วก็อันเนี้ยสิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะให้ทุกคนเปลี่ยนไส้กรอง ลดการใช้น้ำมันดีเซลเก่านะคะ เพราะตอนนี้ยอดเปลี่ยนแค่ 160,000 คัน เป้าหลักๆที่กรุงเทพเขาตั้งไว้เนี่ย
อืม
500,000 คันโอ้ยังต่ำกว่าเป้าเยอะผู้ว่าชัชชาติบอกว่าคาดการณ์ว่าฝุ่นจะมีไปจนถึง
โอ้ยังไม่ครึ่งหนึ่งเลย
13 มกราคม จากนั้นจะค่อยๆดีขึ้น ส่วนการประกาศมาตรการต่างๆ ตอนนี้ยังไม่ประกาศอะไรทั้งสิ้นถามต่อเรื่องของการใช้เครื่องบินโปรยน้ำแข็งแห้งนะคะทำความเข้าใจกันก่อนว่าอาจจะช่วยได้บางส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
แต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เดี๋ยวผลการบินเพื่อโปรยน้ำแข็งแห้งนั้น มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ผู้ว่าชัชชาติบอกว่ารอการสรุปผลจากกรมฝนหลวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมนะฮะ